กำหนดให้ f(x เท่ากับ ห้า x กำลังสอง แล้ว f สี่ เท่ากับ ห้า คูณ สี่กำลังสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ กำหนดให้ ft เท่ากับ หนึ่งลบ t ส่วนด้วย หนึ่งบวก t แล้วข้อใดคือค่าของ f หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่งบวก t ก หนึ่ง t ลบ หนึ่ง ส่วนด้วย สอง บวก t ขหนึ่งลบ t ส่วนด้วย สอง บวก t คหนึ่งส่วนด้วย สอง บวก t งอ t ส่วนด้วย สอง บวก t จอคือ หนึ่ง บวก t ส่วนด้วย สอง บวก t อ่ะแนวคิด แนวคิดก็คือ f t เท่ากับ หนึ่งลบ t ส่วนด้วย หนึ่ง บวก t f หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่ง บวก t เพราะฉะนั้นที่ t เราแทนด้วย หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่ง บวก t คือ หนึ่ง ลบด้วย
สวัสดีค่ะหัวหน้าคะหนูขออนุญาตค่ะตอนเก้าโมง
ลบ หนึ่งส่วนด้วยหนึ่งบวก t ส่วน หนึ่งบวก
เช้าเข้าสู่
หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่ง บวก t ก็คือได้ หนึ่ง บวก t ลบ หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่ง บวก t ส่วนใหญ่ด้วย หนึ่ง บวก t บวกด้วย หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่ง บวก t เพราะฉะนั้นตัวที่มันจะตัดทอนกันก็คือชุดนี้ถูกต้องไหมครับ ชุดตรงนี้กับตัวนี้ตัดทิ้ง เพราะฉะนั้นก็จะออกมาเป็น หนึ่ง บวก t ลบ หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่ง บวก t บวก หนึ่ง ซึ่งเท่ากับ t ส่วนด้วย สอง บวกด้วย t เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือตอบข้องอ งองูนะครับ